อันนี้ก็ขายครับ เพนียดทรงหยดน้ำ เพนียดสองชั้นนะครับ อกไม้ขนุนอกไม้บักมี่ เป็นเพนียดเบอร์ที่ยี่สิบหก หรืออันที่ยี่สิบหกนะครับที่ผมเปิดแบ่งขาย ก่อนอื่นผมก็จะบอกไว้ทุกคลิปนะครับผมบ่รับงานสั่งทำนะครับ ผมเฮ็ดแล้วจังสิเอาลงมาขายแบบนี้นะครับส่วนราคา อยู่ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายผมพิมพ์แล้วก็ว่าง ไว้แล้วผมเขียนบอกข้อมูลไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ Facebook ผมว่างลิงก์ไว้หันนะครับ ก็คือว่ากดตามลิงก์แล้วมันจะเข้าไปใน Facebook ผมเลยนะครับถ้าผู้ใดจะเอา ส่งข้อมูลที่อยู่ติดต่อผมทาง Facebook นะครับ มันจะได้ง่ายบ่ต้องค้นหานะกดลิงก์แล้วมันจะเด้งไปหา Facebook ไปเลยอันนี้คือความยาวนะครับความยาว ไม่อยู่อยู่ที่เกือบเมตรสิบห้าเซนนะครับแต่ผมจะตีเป็นเมตรสิบห้าไปเลยนะครับเพนียดตัวนี้ นะครับจะอยู่ประมาณ เมตรสิบสี่เซนกว่าๆเนี่ยแหละครับที่จริงไม่แบบตัวนี้มันเป็นของเมตรสิบห้าละมันก็ผ่านการเจียออกแน่นิดหน่อย นะครับผมจะเอื้อนว่าเป็นเมตรสิบห้าไปเลยนะครับ ผมจะวัดให้เบิ่งอยู่นะครับ กรงเนี่ย แต่ว่าเบิ่งภายนอกไปซะก่อน คลิปนี้จะยาวแน่นอนครับ คลิปนี้ผมอัดไว้สิบนาทีนะครับ เป็นทรงหยดน้ำ เบิ่ง บางมุมมันจะ บ่ได้กลมนะครับบ่แม่นเป็น บ่แม่นเป็นกรงทรงกลมนะครับเป็นกรงทรงวงรีนะครับ มันจะบ่ได้เป็นวงกลมไป แต่ถ้าเบิ่งข้างๆสิก็สิทรง balance กันอยู่ เพนียด สองโค้งนะครับ บ่แม่นเพนียดโค้งเดียว <coughs> อันนี้คือส่วนประตู ฝั่งประตูมันนะครับประตูผมก็จะมัด ให้อย่างดีพุ่นละ ค้อนยกสูงนะครับเป็นความตั้งใจที่เฮ็ดให้ค้อนสูง ให้มองตรงยกนกปลาเหยียบให้มันอยู่เหนือนกต่อสูงๆนะ เกือบกลางมันเด้ เกือบอยู่ช่วงกลาง อันนี้คือส่วนพื้นมัน ส่วนพื้นมันผมก็จะ ลบเหลี่ยมออกนะครับ จะเห็นสี ไม้บักมี่ สีเหลืองๆขาวๆนะครับ ส่วนสี อันนั้นก็เป็นสีท่าสี กระจี เข้มๆ เป็นสีท่านะครับบ่แม่นสีพ่นจะบ่เนียน ตาปานใดนะครับ ก็เป็นทุกอันแหละครับเพราะว่าผมก็ท่าทุกอัน โดยเฉพาะเฮ็ดสีท่าสีจังสีมันจะเห็นได้ชัดนะครับ มันบ่เนียนผมก็ต้องบอกว่าบ่เนียนนะครับบ่แม่นว่า กึดเลือกกระลาดเดี๋ยวสิบอกว่าเนียนมันก็เป็นคือการตั๋วกันโพดนะ ก็เป็นทุกอันแหละครับที่ผมเฮ็ดมามันก็เรื่องสีเพราะว่ามันเป็นสีทามันก็บ่ได้เป็นเงาไปเลยคือสี พ่น อันนี้ก็คือส่วนขั้นกอมันนะครับ บางเที่ยผมก็ถ่ายไว้แล้วผมก็มาพากที่หลัง <laughs> หางเที่ยก็ค่าพากไปเลี้ยงอื่นติ ก็อย่าลืมนะครับส่วนราคาผมเขียนบอกไว้ ตรงคำอธิบายนะครับ เพราะว่าคลิปพวกนี้ผมจะบ่ลบออกนะครับถ้ามีการซื้อขายแล้วผมจะแก้ไขตรงนั้นนะครับ เพราะว่าคำบอกเฮามันถ้าอัดคลิปไปแล้วมันจะแก้ไขบ่ได้นะครับ ต้องไปแก้ไขอยู่ตรงนั้น เพราะว่าคลิปพวกนี้โดนไปมันก็จะมีคนมาถามซื้อนะครับ เป็นคือจังมันส่งใหม่ ก็มีเด้ ก็ต้องเบิ่งวันเวลาพร้อมนะครับว่าถ้าสีโดนๆไปแล้วเนี่ยมันต้องมีคนซื้ออยู่แล้วครับ ประมาณเดือนหนึ่งขึ้นไปจังซี่ บางกงก็ ผมโพสต์ลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มีคนเข้าซื้อนะครับ บางกงก็ บ่มีเลย <laughs> แปดปีก็บ่มีคนซื้อนะครับบางอันก็ได้ บ่แม่นว่าได้ขายเบิดซุอันเด้ บางอันก็เร็วบางอันก็ได้ขายช้าจังซี่นะ อันนี้ส่วนตะไคร่มันจะบ่ย่านเนาะครับผมจะเอาออกไว้ทั้งนอกกรง ก็ออกไปทั้งนอกกรงแล้วเอาให้มันห่างกันนะความหมาย <laughs> ว่าแล้วก็เด้ นี่ครับเอาไว้ห่างๆตัวกรงเพราะว่านกนกนกตัวเฮาบางเที่ยเวลามันสิสู้กับนกป่ามันอาจเคลียร์ ตะไคร่เฮ็ดให้เพนียดลั่นก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็มัก เอาใบไม้เพียดตะไคร่ออกจากกรงอยู่แล้วครับ เวลาเอาไปต่อ อันนี้ก็ อีกมุมหนึ่ง มึงผ่านไปหานาทีแล้ว อันนี้คือขั้นฝาดนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่ง มันค่าสปริงอยู่โอกาสที่มันจะลั่น เองสองข้างเนี่ยมันก็จะยากอยู่ครับ ผมปรับใส่สำหรับนกเขาใหญ่นะครับถ้าผู้ใดต้องการอ่อนหรือแข็งกว่านี้ก็ไปปรับเอานะครับหาวิธีปรับเอามันก็ บ่มีอิหยังซับซ้อนนะครับ ส่วนตัวกรง ผมมีเหล็กฉากผมเอาเหล็กฉากมา วัดมันกลับหัวอยู่นี่ ตัวเลข มันมีแต่ด้านกลับหัวนะครับคันเอาขึ้นทึ่ง มันจะได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเกือบครึ่งนะครับจะประมาณนี้แหละ กงไปยี่สิบแปดกว่าแล้วไป บ่ถึงยี่สิบเก้า ในความสูงก็ ผมก็จะวัด ต่ำลงพื้นแบบนี้นะครับ ต่ำลงพื้นแบบนี้เลย จะได้อยู่ที่สี่สิบสอง อยู่ที่สิบสองนี่แหละ สี่สิบสองก็กว่า สี่สิบสองเป๊ะแล้วไป <laughs> ทั้งกลัวทั้งเป๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า ช่วง หน้าชานมันผมก็จะวัดให้เบิ่งอยู่นะครับ ช่วงหน้าชานมัน ช่องว่างๆมันก็จงไว้แต่ใส่เสียบใบไม้ช่วงนั้นแหละครับเพนียดสองโค้ง อันนี้วัดความกว้างไว้เลยนะครับ ความกว้างของ คันฟาด จะได้อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเกือบยี่สิบเจ็ด เกือบอีกแล้ว <laughs> เกือบยี่สิบเจ็ด บางภาพบางมุมอาจจะเลี้ยวแน่เนาะครับ หน้าชานมันนะถ้าเอาตลับเมตรไปต่ำกับตัวกงเนี่ย ตอนนี้ผมเอาหัวตลับเมตรต่ำกับตัวกงไว้เนาะครับ ต่ำประมาณนี้ มันก็จะได้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดเนาะครับมาหาเหล็ก บ่ได้ไล่ไม้เด้ถ้าไล่ไม้ก็สี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ยแหละ สี่สิบเอ็ด ไล่เหล็กขั้นฟาดมัน ถ้าเอามาต่ำขั้นสปริง ขั้นข่วงมัน ก็จะได้อยู่ที่สี่สิบนะครับ ไปหาเหล็กฮอดเหล็ก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับของเพนียด ยาวเมตรสิบห้าเซน ตรงปลายมันมันก็จะ คมลงฮอดตรงฮอดไม้บ่นะครับ ถ้าผู้ใดต้องการตัดปลายออกก็คมลงซะก่อน คมแล้วค่อยตัดเนาะครับ มันจังแน่นถ้าบ่คมไว้จับบ่ดีมันมันแตกมันหักเนาะครับ มันมันบ่ได้แข็งแรงพอปานใดเด้อถ้าคมบ่ดีแตกหักได้เปลี่ยนใหม่เด้อ อันนี้ก็สิส่วนหัวส่วนจอมมันล่ะครับ ก็เรียงสีก็สิมีห้อยเมจิกสีแดง แต้มน้ำแน่เนาะครับถ้า ผู้ใดบ่นั่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับถ้าผู้ใดบ่ได้คิดหยังว่า ห้อยผมวัดขีดเบิดแล้วเนี่ยแถวนี้ จุดแดงๆแดงๆที่จริงผมทาแลกเกอร์แล้วมันออกไปนำมันซื่อเดะนี่ ผมต้องวัดมันค่อยพอดีกันสองชั้นนี่มันเฮ็ดยากเนาะครับ สองชั้นนี่มันบ่คือชั้นเดียวชั้นเดียวจะการเฮ็ดจะอิสระกว่า สองชั้นนี่ต้องให้มัน ได้ใกล้เคียงกันก็บ่แม่นว่าสิซ้ำกันเป๊ะๆเบิดทุกอันเนาะครับ ขอแค่ให้มันใกล้เคียงกัน ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเท่าที่จะเฮ็ดได้ ความตรงมันก็ ประมาณนี้นะครับ ก็บ่ได้ตรงเป๊ะๆผมก็พยายามดัดใส่ให้มัน balance กันเนาะครับ มันก็บ่ได้ว่าสิตรงแบบ เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิบิดๆงอๆไปเทียบเด้ พื้นมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงช่วงล่างมัน ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็คือว่านะครับเบิ่งราคา ตรงคำอธิบาย ผมวางไว้หันแล้วครับแล้วก็ติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ค หรือจะพิมพ์คำว่าไทยอิสานวาไรตี้ก็ได้นะครับใน เฟซบุ๊ค นะ มันจังค้นหาง่ายคำว่าไทยอิสานวาไรตี้ เฟซส่วนตัวผมก็วางลิงก์ไว้หันละครับบ่ซั่นก็เข้าไปกดลิงก์แล้วมันจะเด้งไปหา เฟซบุ๊ค เองดอก เอาครับถ้าผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาเลยนะครับ บ้างเอาความไปเลยผมก็สิจบคลิปแล้ว อันนี้คือบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะครับผมออกเพนียดไว้หน้าเฮ็ดอยู่หน้า ผมก็สิถ่ายก่อไผ่ก่อหยังก็สิจบคลิปไปเลยนะครับสวัสดีครับ